สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปสุปูสุคนมื้อนี้ค่ะ มาร้านแว่นเด้อค่ะค่ะถ่าอีกประมาณครึ่งชั่วโมงกับประมาณนี้ค่ะทุกคน ไปพาตีน้อยไปซื้อน้ำเด้อค่ะ ไป คน โอ้คำ พาตีน้อย <laughs> สู้ชีวิตมากสองแม่ลูกพี่น้อง สู้ชีวิตเหลือเกินนะคะ นี่เราจะเข้าไปที่ห้างกันไปรอนะคะ ทุกคน แล้วจะไปตัดแว่นนะคะ <laughs> แตะกอนตัด3,000กว่ามันขึ้นราคาเราบ่รู้ว่าจะเท่าไหร่เด้อพี่น้อง ข้อยคิดว่า6หรือ7,000บุญละเด้อบาทนี่ ถ้าแพงปานนั้นข้อยก็บ่เอาเด้อพี่น้อง <laughs> รถหลายคนไทยก็หลายเด้อพี่น้องคนไทยมาอยู่นี่หลายหลายเด้อค่ะ เออหยุมหัวกันค่ะคนไทย ข้อยก็อยู่ส่วนข้อยแหล้วพี่น้องมีก็กินบ่มีก็บ่กิน บ่ได้เดือดร้อนผู้ใดเด้อค่ะ ก็งามงามค่ะพี่น้องไป ตี๋น้อยก็เกาะขาเกาะแข้งอยู่พี่น้องเอ้ย พูดน่ะ มันครึ้มฝนจะตกแล้วค่ะมื้อนี้ มื้ออื่นตี๋มายก็ สิไป อุปลาลิงก็จะไปฝึกงานนะคะ สอนอันเขาเจ้าสิสอนงานให้2มื้อ วันจันทร์ตี๋มายก็ได้เฮ็ดเองค่ะ เหม็นบุหรี่สิหาพี่น้องเอ้ย คุยกันนะคะพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวตี๋มายจะมาซื้อผัก ที่หลังเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพาตี๋น้อยย่างก่อนย่างเล่นนะคะ <coughs> ร้านค้ามันบ่มีคนเด้พี่น้อง มันก็เขาเอิ้นว่ามันสิปิดตัวลงแล้วบางร้านนี่ปิดแล้วเด้พี่น้อง มันเจ๊ง มันเจ๊งเพราะหยังเพราะว่าค่าเช่ามันแพงนะคะ ค่าเช่ามันแพงมันบ่ได้คือจั่งอันนั้นเด้ คนซื้อแทบจะบ่มีเลย Vill du gå upp till då? Vi går kika upp. Vi väntar på halvtimme, okej? ลูกชายจะขึ้นไปเบิ่งตี๋มายจะมาสอยเสื้อผ้าอยู่ค่ะพี่น้อง สอยตัวละ1,500นะพี่น้อง เออ บ่ได้ซื้อเสื้อผ้ามาโดนแล้วเด้ นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคนหลายเลยเลยค่ะ บางคนก็มาเอาแว่นเนาะค่ะเนาะ ไป เสื้อผ้ามันก็ ไม่สวยเหมือนบ้านเรานะ มันก็เลือกเอาแล้วแหละทุกคนนะคะ ก็แล้วแต่เด้อพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ของแท้นะคะทุกคน ฮะ อิชิโนะ ลูกชายก็สิไปเอาเล็บพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง นี่นะคะตี๋มายจะมาสอย เอ้าที่ดู เขามีวินสวัสดมีโฟมามาชิกะ
Den är bak.
เอ้า ตี๋มายมาเบิ่งงวดที่แล้วพี่น้อง สีดำ
Den lilla, mamma.
เขาเอาไปเก็บไปทางใดแล้ว
Se, kanskje du?
โอ้ เสื้อแขนยาวตัวหนึ่งก็ 7-8 พันพู้นเด้อพี่น้อง โอ้ย อันนี้สีนี่อะ เฮาใส่ มันจะหน้าหนาวแล้วนะคะทุกคน
Neste år.
Ja. เดี๋ยวมาม่า
Kanskje mamma
go in etterpå. เขาลดราคาเด้อพี่น้อง กางเกง มาซื้อเอาค่ะพี่น้อง ทรงกระบงกระบอกก็มีพี่น้อง ตัวละ 200 นะคะ ข้อยคิดว่ากางเกงก็บ่งามเลยพี่น้อง
Se, black jeans. Kanskje du kan kjøpe denne i
Nei. กางเกงมันบ่งามสิให้ซื้ออีหยัง
Du kan ha den, da.
เอา กางเกงมันไม่สวย โอเคนะทุกคน เดี๋ยวตี๋มายดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูข้างในกัน เสื้อผ้ามันก็ไม่มีอะไรเยอะแยะหรอกค่ะ มันก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ตอนนี้เขาซื้อสาม แถมสองก็มีนะคะ นะ นะคะทุกคน เดี๋ยวตี๋มายเข้าไปดูข้างในกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูอีกสถานที่อื่นๆ นี่ก็คือเอามาให้ดูเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าบางร้านเขาก็ไม่ให้เข้าไป เอาใจซื้อสีเขียว ไหน ไอวีวิเชีย นะคะทุกคน โอเคเนาะ อันนี้เขากำลังลดราคาได้พี่น้อง เพราะว่ามันสิเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ เอา เดี๋ยวเราค่อยไปเบิ่งหม่องใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะ สวัสดีจ้า อีกรอบหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ไปค่ะทุกคน เบิ่งอากาศกำลังครึมๆ รอรถเมล์โดนเลยพี่น้อง รอจนเมื่อย ก็อีก 2 อาทิตย์เราก็มารับแว่นนะคะทุกคน แว่นสวยมากเลย ถูกใจนะคะ ตี๋น้อยจะเอาหมดร้านเลยนะคะ ลองแว่นตัวไหนก็บอกว่ามาม่านี่ใส่สวยเลยว่าซั่น เออ พรุ่งนี้ตี๋น้อยไปโรงเรียนแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้ตี๋น้อยกับตี๋มายด้วยเด้อทุกคน กดติดตามเข้ามากันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ตี๋น้อยบอกว่าขอขนมได้บ่ว่าซั่น ได้นะคะ เป็นหยังสิบ่ได้พี่น้องนะคะ ซื้อเลขก็เบิดหลายก็หันดอก ภาษาลูกซื้อขนม 20 30 บ่มีปัญหาหยัง
Mørkegrønn normal. Nei, jeg ønsker hvis det var gul. Gul normal. Da var alle tingene der gul. Til og med posen.
ตี๋มายก็บ่ทันได้กินข้าวเช้าเด้ เพราะว่าเขานัดมาเนาะพี่น้อง นัดมาก็ <laughs> เขาบอกว่าติตาตี๋มายมีปัญหานิดนึงนะคะทุกคน อันข้างหนึ่งเท่าได้เอียงคัก เอียง เอียงกว่าเก่าอีกพี่น้อง ข้างนี้แต่ก่อนบ่เอียงนะคะ ก็มาเอียงแต่บ่หลายเท่าข้างซ้ายพี่น้อง แล้วตาก็บ่คือเก่าแหมพี่น้อง <laughs> โอ้ย เขาเลยบอกว่าแว่นน่ะ เธอต้องระวังเด้อ มันจะใส่แบบว่า อันนั้นน่ะ เลนส์มันจะแบบว่ามองเห็นไกล มองเห็นใกล้ที่สุดนะคะพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะ ตี๋มายสิพาลูกไปซื้อขนมนะคะ ข้างในมันขายบ่ได้เนาะพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกดเข้ามากันหลายๆเด้อค่ะ ตี๋น้อยเพิ่นเจ็บหัวใจอีกแล้วพี่น้อง
Ikke si det.
โอเคนะคะ เราเข้าไปร้านกันไปซื้อขนมแล้วก็ออกมารอรถนะคะ ถามมาเอาแว่นที่ตัดมางวดก่อนนั่นเด้ว่าตีมันหาบ่เห็นจ้ะย้ายบ้านมันหาบ่เห็น สักบ่เป็นหยังค่ะหลวงอันนี้หลวงเขาตัดให้พี่น้อง นะคะ โอเคเนาะ
Jeg skal ta
ไอ้เจ๊สวัสดีค่ะ อีกรอบพี่น้อ
Spadeka, spadeka, spadeka!
ง ถึงบ้านแล้วเด้อหลังจากรอรถ
La meg holde bagen min. Slutt.
<laughs> หลังจากที่รอรถเมล์3 ชั่วโมงพี่น้องโอ้ยเบิ่งเอาคืดเบิ่งเอาพี่น้องเลย
Rude, mamma.
ฮะ
Rude, du gjorde det til meg.
ถึงบ้านแล้ว
Spadeka, spadeka!
<laughs> โอ้พี่น้องความสุขเล็กๆน้อยๆของพ่อสองแม่ลูกค่ะ
I am Karen.
โอ้ย
My name is Karen.
ตัดแว่นเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยพรุ่งนี้ก็ ไป
Mamma.
ก็อุปลาลิงนะคะให้
Hvor er alle mine andre nye sokker?
อินนาดิน
Hvor? I skapet mitt? Jeg spør.
เอ้ย ดูว่าดูทาเม็ดดูอินsomething for vaska pappa net.
Nei, du tok dem med opp.
Nei.
Jo.
Jeg ikke vaska ennå. Du var to sok for.
Jeg tror Espen kommer med joggebil.
<laughs> เออพี่น้อง
Han går i stiene. Når Espen kommer ikke.
อันนี้เขาเอิ้นผักติ๋วเด้อพี่น้องอันนี้นะคะ ผักติ๋วฝรั่งแต่ว่าอย่าเอาอยู่กลางทางนะพี่น้อง หมาเหี่ยวใส่
Kommer der opp før deg.
เนี่ย ต้องขอประทานอภัยเด้อพี่น้องบ่สมบูรณ์แบบเด้อคลิป <laughs> ยุ้มหัวกันกับลูก
Opp før deg.
แคม
Jeg kommer opp der før deg.
โอ้อย่าดูว่า stuck more than mama.
Nei, fordi at jeg trener med masse jojo-tiden.
โอ้ เอ้ย
Det går ikke.
เนี่ยทุกคน เมื่อยแต่ตัวพี่น้อง อากาศก็ครึมๆนะฝนยังไม่ตกค่ะทุกคน เพิ่งถึงบ้าน โอ้ยข่อยเป็นห่วงเห็ดข่อยได้พี่น้อง เห็ดสีเดาแล้วได้นี่บาทนี่ อย่าเบื่ออย่านายกันเด้อพี่น้องเด้อเอาแต่คลิปอัน บรรยากาศเดิมๆให้หมู่เจ้าเบิ่งแล้วก็ย่าง
Mama,
เนี่ย
I don't want to go to school. I don't want to go to school.
ประมาณนี้นะคะ โอเคเนาะทุกคนเนาะ
Mommy, Mama, Mama,
ฮะ
Mama, I don't want to go to school.
โอ้
I don't want to go to school.
โอเคนะคะ ตี๋มายด์ก็
To school.
ขอทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าได้มีความทุกข์ ตื่นเป็นสุข ทุกข์บ่มี เงินไหลกองทองไหลมา ให้มั่งให้มี มั่งคั่งมั่งคงมั่งมี บ่อดบ่อยากบ่เจ็บบ่จนพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงทั่วหน้าทั่วตาเด้อ เจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ